Don't wanna be a one man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of that smell.
สวัสดีครับผมนุ้ยจากช่อง HASHIRU ไม่พบกันนานเลยนะครับทุกคนสบายกันดีใช่ไหมครับก็เมื่อวานครับผมมีโอกาสได้ไปชมฟุตบอลระหว่างฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Iwaki Fc ครับทีมจากภูมิภาคโทโฮคุจากจังหวัดฟุกุชิมะนะครับต้องบอกก่อนว่าทีม Iwaki Fc ถึงแม้จะเป็นทีมเล็กๆครับสนามจะเล็กๆมากๆแต่ทีมนี้ผมเคยดูสารคดีในญี่ปุ่นนะเขาพาไปดูถึงการฝึกซ้อมของ ทีมนี้ครับที่จะเน้นในเรื่องของ physical เป็นอย่างมากร่างกายแข็งแรงกำยำ วิ่งสู้ฟัดคือมีปรัชญาในการเล่นบอลคืออย่าล้ม วิ่งแล้วอย่าล้มถ้าล้มต้องลุกให้เร็วนี่คือเขาเลยพยายามทำร่างกายให้แข็งแรงมีโรงยิมที่แบบว่า มีเป็นป้ายใหญ่ๆเลยว่าห้ามล้มเขียนเลยอยู่ในโรงยิมคือนี้เคยดูจาก จากสารคดีนะก็เลยบอกว่านักเตะอิวากิเนี่ยค่อนข้างจะเป็นนักเตะที่ร่างกายแข็งแรงพร้อมบุกตะลุยสู้แน่นอนเอาละครับทีนี้กลับมาเรื่องของเราครับเมื่อวานครับมีโอกาสได้ไปชมฟุตบอลนะครับก็ได้เห็นถึง ความ aggressive ความ มีอารมณ์ร่วมของแฟนบอลคอนซาโดเรซัปโปโรครับว่ากรรมการเนี่ยมีผลจริงๆต่อการ แข่งขันเมื่อวานนี้มีการมีผลต่อผลการแข่งขันคือเมื่อวานโดนใบแดงไปสองใบนะ จากทาคุมะอาราโนะแล้วก็ศูนย์หน้าชาวบราซิลเซอร์จิโอ สองคนนี้โดนใบแดงแบบว่าเป็นข้อเป็นข้อกังขาสำหรับแฟนบอลอย่างอาราโนะเนี่ยจังหวะเสียบเนี่ยหลายคน ที่สนามเนี่ยมองว่าเออเต็มที่น่าจะใบเหลืองนะดูเขาก็เสียบ เต็มเข้าไปเต็มอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้หวังเล่นตัวผู้เล่นแต่กรรมการอาจจะมองในอีกมุมนึงว่าเอ๊ะกะเข้าผู้เล่นอย่างรุนแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลย ควักใบแดงโดยไม่ต้องคิดเลยปรีเข้าไปเลยแล้วก็ชูใบแดงเรียบร้อยต่อมาอีกคนนึงเซอร์จิโอนี่โดนครึ่งหลังครับก็คือจังหวะไปเอาบอลแต่มองว่าไปเหยียบเขาอันนี้ก็ต้องไปดูภาพช้าอีกทีนะ ก็บอกตรงว่าก็ น่าเสียดายสำหรับซัปโปโรโดนใบแดงไปสองใบก็เสียเปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นอย่างชัดเจนเมื่อวานครึ่งหลังนี่คือฝันร้ายของซัปโปโรคือ ตั้งรับแล้วก็รอสวนแต่ปรากฏว่าตั้งรับรอโดนอย่างเดียวเลยแล้วก็โดนมาถึงสี่ลูกในช่วงครึ่งหลัง ก็เลยสกอร์รวมก็จบที่หนึ่งประตูต่อห้า โดนจนกระทั่งนาทีสุดท้ายเลยก็เป็นที่น่าเสียดายครับเมื่อวานครับตอนจบเกมก็เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าไม่คุ้นเคยครับสำหรับการไปดูฟุตบอลในญี่ปุ่นแล้วก็ที่ซัปโปโรโดม คืออ่าแฟนบอลเนี่ยจะมีความแบบรุนแรงมากโห่ร้องกรรมการโห่ไล่แบบสุดๆเลยโห่ไล่แบบสุดๆแบบ แบบว่าสุดเสียงอ่ะแล้วก็แฟนบอลหลายๆคนที่อยู่ด้านบนของอัฒจันทร์ก็ปรีลงมาในด้านล่างของอัฒจันทร์แล้วก็ตะโกนด่าชี้หน้า ว่ากรรมการคือตลอดครึ่งหลังเนี่ยในการชมฟุตบอลเนี่ยผมนั่งฟังคนรอบตัวผมเนี่ย ว่ากรรมการคือว่าตลอดแต่สุดท้ายมันไม่มีความรุนแรงครับที่ผมจะบอกว่าคือมันไม่มีความไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นหลัง หลังจากเกมแข่งขันหรือนอกสนามก็คือทุกคนมีอารมณ์ร่วมแต่ว่าจบเกมก็จบไป เป็นเพื่อนเป็นมิตรกันเหมือนเดิมเพราะสุดท้ายแล้วทั้งแฟนบอล Iwaki Fc ทั้งแฟนบอลฮอกไกโดคอนซาโดเล่ก็คือรถไฟคันเดียวกันครับเที่ยวเดียวกันกลับเข้าสู่ภายในตัวเมืองของซัปโปโรแล้วก็เดินออกจากสนามพร้อมๆกันแล้วก็แฟนบอล Iwaki Fc ก็ยังคงใส่เสื้อ Iwaki Fc ครับเดินเฉิดฉายอยู่ในซัปโปโรแฟนบอลซัปโปโรเองก็เหมือนกันก็ใส่เสื้อไปดูบอลมานะฉันไปดูบอลมา เดินอยู่ในสนามเอ้ยเดินอยู่นอกสนามเดินอยู่ในซัปโปโรตามร้านกินเที่ยวร้านเหล้าก็จะเห็นทั้งแฟนบอลซัปโปโรแฟนบอลอิวากินั่งกินเหล้ากินเบียร์ด้วยกันก็เห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าจะรุนแรงมีอารมณ์ร่วมอยู่ในเกมการแข่งขันแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยหลังจากจบเกมนั้นแล้วถือว่าสู้กันด้วยกติกาครับแต่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ในการที่จะไปดูฟุตบอลญี่ปุ่นแล้วเห็นแฟนบอลโกรธจัด แบบ aggressive แบบนี้เพราะว่าเราจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของฟุตบอลญี่ปุ่นที่เราได้ยินมาเรื่องของความสุภาพในเรื่องของการ มีระเบียบวินัยอะไรเงี้ยไม่ไม่เวกโวกเวกโวยวายมากมายแต่เมื่อวานก็ได้เห็นแล้ว เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังเกมสักเล็กน้อยที่ผมเก็บมาให้ดูครับ เป็นไงบ้างครับก็ น่าจะเห็นถึงความรุนแรงยังไงก็เดี๋ยวรอบหน้าผมมีอะไรมาเล่าให้ฟังใหม่เกี่ยวกับฟุตบอลที่นี่นะยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเช็คสุภโชคสารชาติด้วยนะครับถึงแม้เมื่อวานจะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่ง หลังก็ตาม ก็ยังคงเป็นกำลังใจกันให้ต่อไปนะฮะกัน กันต่อไปนะครับกับสำหรับเช็คสุภโชคแล้วก็นักเตะคนอื่นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเจลีกแม้เป็นจะเป็นเจลีกสอง ก็ฝากเป็นกำลังใจตอนนี้เหลืออีก ไม่กี่นัดครับก็จะจบฤดูกาลแล้วยังไงซัปโปโรเนี่ยยังคงลุ้นยังคงต้องลุ้นต่อ เพื่อเข้าสู่พื้นที่เพย์ออฟตอนนี้ห่างจากพื้นที่เพย์ออฟอยู่แปดแต้มก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวจากนัดที่เหลืออีกน่าจะอีกเก้านัดน่าจะลำบากอยู่ก็คือยังมีลุ้นครับยังมีลุ้นฝากเป็นกำลังใจให้ซัปโปโรด้วยนะครับแล้วก็ให้เช็คสุภโชค ยังไงพบกันในคลิปหน้าครับเดี๋ยวมีบรรยากาศอะไรหรือเรื่องเล่าอะไรสนุกสนุกหรือน่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอล จะมาเล่าให้ฟังใหม่ยังไงก็ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ